สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เราจะมาเปิดราคากระเป๋าของลุงพลป้าแตนนะคะ ที่ถือว่าซื้อบ้านได้ทั้งหลัง ลุงพลป้าแตนกรีดลั่นหลังกระเป๋าที่แฟนคลับส่งมาให้ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของลุงพลป้าแตน ต้องบอกเลยว่า แฟนคลับนั้นได้แห่ส่งของขวัญมาให้กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ข้อความ ระบุว่า กระเป๋าจาก FC ต่างประเทศ ส่งมาจ้า ยี่ห้อกุชชี่นะจ๊ะ ราคาเป็นแสน พูดได้เลยว่า ยี่ห้อเดียวกันกับพี่น้ำฟ้าสะพายบ่อยๆ ของดีๆ คู่ควรกับคนดีๆ เราดีใจแทนลุงกับป้า ฝากดูบ้านข้างๆ ว่ามันกัดลิ้นตายหรือยัง ป่านนี้ร้อนหล่นดินพานละมั้ง ใครอยู่ใกล้ฝากล่ามโซ่มันที และแว่วๆมาว่า พี่อุ๊บวิริยะจะพาลุงพลและป้าแตน เดินสายร้องเพลงต่างประเทศ ตามที่แฟนคลับต่างประเทศร้องขอมา ช่วงนี้อยู่ในช่วงเจรจา ตกลงกันได้ บินทันที ตายตายกระรอกน้อย200 ค่อยสิอกแตกตาย ดูเขาสิ ดูเราสิ ใครกล่าวไว้ก็ไม่รู้ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พูดถูกใจว่ะ จะมีคนอกแตกตายกันบ้างล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่สวยแถมโง่ บอกเขาค่ะ อย่ารีบตาย ดูไปให้นานๆ จะได้รู้ว่าอย่าดูถูกใครอีก สุดยอดเลยงานนี้ดังไปทุกมุมโลกแล้วล่ะค่ะ งานนี้ต้องมีคนช็อกตายแน่นอนค่ะ ขอให้ได้ไปจริงๆทีเถอะ คนที่รักลุงพลป้าแตนทุกคนจงเจริญ ดิเรดิโอประเสริฐศรีบักแต่ทีนี้ตาลุกเป็นไฟ อกแตกตาย ดูเขาสิ ดูเราสิ อกระเบิดกลายเป็นภูเขาไฟ และระเบิดกลายเป็นไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ภูเขาเหล็กไฟ ที่บ้านกับกกอก เอ๋ยกกอก ทีนี้วัดที่ลุงพลไปสาบาน คนทั้งประเทศ ไปขอพร วัดเจริญแน่นอนค่ะ งานนี้มันยิ่งจะอิจฉามากขึ้น หรือไม่ก็อกแตกตายแน่ๆ เย่เย่ดีใจล่วงหน้าไว้ก่อนลุงพลป้าแตนของเราจะได้ไปต่างประเทศ ขอให้เป็นจริงด้วยเถอะ ไปเลยจ้า น้ำขึ้นให้รีบตัก เด็กๆมีคุณปู่ผ่องช่วยดูแลนะคะ ไปเลยค่ะพี่อุ๊บ พาไปกันเลย ชอบมาก ดีใจด้วยนะคะ ลุงพลป้าแตนจะได้ไปต่างประเทศแล้ว ขอให้งานปังๆนะ คุณอุ๊บลุงพลป้าแตน เย่ ดีใจแทนลุงพลป้าแตนค่ะ ตายตายบางคนไฟธาตุทั้งห้าแตกแน่ๆ ขออย่าเป็นอะไรเยอะเลยนะ รอดูความสำเร็จของลุงพลป้าแตนก่อนนะ คนดวงดี ฉุดอะไรก็ไม่อยู่ อะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ อะไรมาทำร้ายลุงป้าก็ไม่ได้ ชาติที่แล้วคงทำบุญมาเยอะ สนับสนุนเลยจ้า โกอินเตอร์เลยจ้า ดังในสามโลกเลย โอกาสมารีบคว้าไว้ ปังปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ คราวนี้ดูไว้ซะ ยิ่งอิจฉายิ่งได้ดี หยุดซะเถอะ พวกขี้อิจฉา เผื่อจะได้เจริญรุ่งเรืองกับเขามั่ง อยากได้สิ่งดีๆ ต้องฝึกฝน คิดดีกับคนอื่นเขา และท่านผู้ชมคะ ลุงพลถือได้ว่า เป็นคนที่แผ่อานิสงส์สร้างอาชีพให้ชาวบ้าน ยุคเทคโนโลยีดิจิทัลยุค 2020 จริงๆนะคะ โดยลุงพลได้แผ่อานิสงส์สร้างปรากฏการณ์ใหม่ ให้ชาวบ้านมีอาชีพในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล 2020 จากกระแสลุงพลทำให้มียูทูบเบอร์ที่ไปตามติดชีวิตลุงพล ซึ่งช่วงแรกๆจะยูทูบเบอร์ที่ไปต่อเติมต่อยอดของช่อง คือมีช่องเดิมของตนเองอยู่แล้ว ซึ่งเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เรื่องราวอื่น เกิดฐานยูทูบเบอร์สายลุงพลที่เกิดขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่มากที่สุดของเมืองไทย ซึ่งการสมัครสมาชิกใน YouTube และทำ YouTube เป็นเรื่องที่ง่าย หลายคนที่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถทำได้เป็นอาชีพใหม่ในยุค 2020 ขอแบ่งกลุ่มเป็นจำนวน 4 กลุ่มให้ได้เห็นภาพต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 ยูทูบเบอร์ที่มีช่องเดิม โดยกลุ่มนี้ไปต่อยอดเรื่องราวตามติดชีวิตลุงพล สิ่งรอบข้าง บรรยากาศตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพล และก่อติดกิจกรรมภารกิจ การแสดงคอนเสิร์ตของลุงพล ของลุงพลต่างๆ กลุ่มที่ 2 ยูทูบเบอร์ที่มาจากกลุ่มพ่อค้า แม่ค้า ที่นำสินค้าไปจำหน่ายหน้าบ้านลุงพล หลังจากนั้นได้เห็นการทำงานของยูทูบเบอร์ จึงได้หันมาถ่ายทำคลิปวิดีโอเองบ้าง เพราะอยู่ในพื้นที่ตลอด ช่วงที่ว่างจากการขายสินค้า จึงได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่หน้าบ้านลุงพล กลุ่มที่ 3 ยูทูบเบอร์ที่เป็นชาวบ้าน ยูทูบเบอร์กลุ่มนี้ เริ่มต้นใหม่จากการเรียนรู้ หลังจากเห็นปรากฏการณ์มียูทูบเบอร์มากมาย เข้ามาทำเรื่องราวในหมู่บ้าน จึงเกิดการเรียนรู้ และสามารถเข้าสู่การเป็นยูทูบเบอร์ได้ในหลายคน กลุ่มที่ 4 ครอบครัวและคนใกล้ชิดลุงพล นอกจากนี้ยังมีครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดของลุงพล ที่สมัครมาเป็นยูทูบเบอร์ เพราะคอนเทนต์เรื่องราวต่างๆ จะได้เปรียบกว่ากลุ่มอื่น พอได้กินอยู่มีวิถีชีวิตอยู่ทุกย่างก้าวของลุงพล และที่สำคัญ ลุงพลได้สร้างอาชีพ ฐานอาชีพ ของดิจิทัล เทคโนโลยี โดยแม่ค้าที่ตลาดน้อย หน้าบ้านลุงพล นอกจากขายในพื้นที่แล้ว ยังสามารถขายในรูปแบบออนไลน์ ไลฟ์สดได้ โดยมีแฟนคลับของลุงพล ให้การอุดหนุน และสนับสนุนทุกร้านอย่างต่อเนื่อง อานิสงส์ลุงพลที่ยังคงแผ่ไปให้บุคคลใกล้ชิด ล่าสุดเป็นปรากฏการณ์ที่เด็กพิเศษ ช่องหนึ่ง ที่สามารถเปิดช่องสร้างรายได้ โดยแฟนคลับลุงพลช่วยสนับสนุน ที่เกิดจากความรัก ความเมตตา ถึงแม้การสื่อสารหรือเรื่องราวต่างๆจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็สามารถทำงาน โดยผ่านการช่วยเหลือจากเหล่าบรรดายูทูบเบอร์รุ่นพี่ แม่ค้าในตลาด และแฟนคลับของลุงพล ที่เป็นการสร้างอาชีพในยุคดิจิทัล 2020 ผ่านไปด้วยดี ลุงพลเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา คนอีสานคนหนึ่ง เรียนก็ไม่เยอะ แต่ความรู้ ความคิด ความสามารถก็มากล้น ซึ่งไม่ทุกคนที่คิดและทำได้ ตั้งแต่มีข่าวของลุงพล ถือว่าทีวีช่องหลักแทบไม่มีคนดูแล้ว นอกจากพวกคอการเมืองเท่านั้น ที่ยังคงดูช่องหลักอยู่ ที่เหลือก็คือหันมาดู YouTube น่าจะ 70% 80% แล้วนะคะ อยากให้พวกที่ถามว่าลุงพลทำอะไรให้สังคมได้เปิดตาเปิดใจดูด้วย ลุงพลเป็นคนที่เก่งพยายามสร้างสรรค์ให้ชาวบ้านไม่ลำบาก หาของมาขายใกล้ๆบ้าน ไม่ต้องไปขายไกลๆ มีคนรู้จักกกอกมากขึ้นเรื่อยๆทั่วสารทิศ ถือว่าลุงพลสุดยอดจริงๆ ซึ่งลุงพลเป็นผู้ชายที่มีน้ำใจ แล้วช่วยเหลือทุกคนเป็นคนมีจิตใจดีทั้งลุงพลและป้าแตน ตอนแกจนแกก็เข้าวัด พอรวยแกก็แบ่งแกสร้างให้คนที่ขยันมีที่ทำมาหากินถือว่าลุงพลเป็นคนที่สร้างรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ ให้พ่อค้าแม่ค้า หรือผู้ที่ได้มาอาศัยบารมีของลุงพล ได้มีรายได้ จากบารมีของลุงพล